อุปสรรคและตัวถ่วงที่คุณจะเจอบนเส้นทางสู่ความร่ำรวย ผมมั่นใจว่าคุณต้องเคยได้ยินคำพูดบางคนพูดว่า ไอ้หมอนั่นมันขี้โกง มันเป็นพวกต้มตุ๋น มันหาเงินด้วยวิธีสกปรก มันเป็นของปลอม ฉันรู้จักมันตั้งแต่มันไม่มีอะไรเลย มันเป็นโจรและนักต้มตุ๋น ถ้าคุณวิเคราะห์ชีวิตของคนที่พูดแบบนี้ คุณจะพบว่าเขามักจะมีปัญหาด้านการเงิน ไม่ก็ด้านสุขภาพ ไม่ก็ด้านความสัมพันธ์ บางครั้งเพื่อนเก่าของเขาอาจประสบความสำเร็จ และทิ้งเขาไว้ข้างหลังคนเดียวก็ได้ และตอนนี้เขาก็เต็มไปด้วยความน้อยใจปนความอิจฉา โดยมากแล้วคำพูดเหล่านี้แหละ มักเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาไม่ไปถึงไหน การคิดไม่ดีเกี่ยวกับคนอื่น และวิจารณ์ความมั่งคั่งของคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่า ทำให้ความมั่งคั่งรุ่งเรืองที่เขาอธิษฐานขอ ตีตัวออกห่างจากเขา เพราะใครจะไปอยากอยู่กับคนที่คิดไม่ดีกับตัวเอง ในกรณีนี้เขาอธิษฐานสองทาง ทางแรกเขาอธิษฐานว่า ความมั่งคั่งกำลังไหลมาหาฉัน และหลังจากนั้นเขาอธิษฐานว่า ฉันไม่ยอมรับความมั่งคั่งของคนคนนั้น จงยินดีกับความมั่งคั่งและความสำเร็จของผู้อื่น ปกป้องการลงทุนของตัวเอง ถ้าคุณกำลังมองหาคำแนะนำเกี่ยวกับการลงทุน หรือถ้าคุณกังวลเกี่ยวกับหุ้นหรือพันธบัตรที่ถืออยู่ พูดกับตัวเองเบาๆว่า ปัญญาอันไร้ที่สิ้นสุดของฉัน จัดการและดูแลทุกการลงทุนของฉันอยู่ และทุกอย่างที่ฉันลงทุนจะงอกเงย พูดกับตัวเองเช่นนี้บ่อยๆ และคุณจะพบว่าการลงทุนของคุณได้ฉลาดขึ้น ที่สำคัญคุณจะได้รับการปกป้องจากการขาดทุน เพราะจะมีบางอย่างเตือนคุณให้ขายก่อนที่จะขาดทุน ของฟรีไม่มีในโลก ในห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ จะมีการจ้างนักสืบ มาคอยสอดส่องไม่ให้คนมาขโมยของ นักสืบพวกนี้จับคนที่พยายามได้รับบางอย่าง โดยไม่ยอมเสียบางอย่างได้วันละหลายคน คนเหล่านี้มีชีวิตในกระแสของความขาดแคลน คนที่เสียหายจากการลักขโมยของพวกเขามากที่สุดไม่ใช่ใคร แต่เป็นตัวพวกเขาเอง เพราะพวกเขาขโมยความสงบ ความศรัทธา ความซื่อสัตย์ ความดี และความมั่นใจไปจากตัวเอง นอกจากนั้นพวกเขายังดึงดูดความเสียหายทั้งมวลอย่างสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง สูญเสียสถานะทางสังคม สูญเสียศักดิ์ศรี และสูญเสียความสงบทางใจ คนเหล่านี้ขาดศรัทธาในคลังสมบัติอันไร้ที่สิ้นสุดที่อยู่ในตัวพวกเขา และไม่เข้าใจว่าจิตทำงานอย่างไร ถ้าพวกเขารู้วิธีการใช้พลังของจิตใต้สำนึก ทุกอย่างจะเกิดขึ้นในทางตรงกันข้ามสำหรับพวกเขา แหล่งรายได้ที่ไม่มีวันหมด การยอมรับพลังของจิตใต้สำนึกและพลังของความคิด หรือภาพที่ก่อตัวขึ้นในจิต คือหนทางสู่การมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ มีอิสรภาพ และมีความเหลือเฟือ ยอมรับชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ในจิตของคุณเสียตั้งแต่วันนี้ การยอมรับและคาดหวังความมั่งคั่งในจิตของคุณ มีวิธีการแสดงออกของมันที่ชัดเจนและแน่นอน ขอเพียงคุณอยู่ในกระแสของความอุดมสมบูรณ์ ทุกอย่างที่จำเป็นต่อการมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ จะปรากฏตรงหน้าของคุณ ให้ประโยคต่อไปนี้เป็นการ affirmation รายวันของคุณ เขียนประโยคต่อไปนี้ลงไปบนหัวใจ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับความร่ำรวยอันไร้ขีดจำกัดของจิตใต้สำนึกของฉัน ฉันมีสิทธิ์ที่จะร่ำรวย มีความสุข และประสบความสำเร็จ เงินไหลเวียนเข้าออกจากชีวิตของฉันได้อย่างอิสระมากมาย และไม่มีที่สิ้นสุด ฉันมีสติรับรู้คุณค่าที่แท้จริงของตัวเอง เสมอ และตลอดไป ฉันใช้ศักยภาพของฉันอย่างอิสระ และได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าอย่างมาก ทุกอย่างวิเศษมากจริงๆ ต่อไปก็จะเป็นไฮไลท์ประจำบทนะคะ แพรก็จะยกตัวอย่างประมาณสองไฮไลท์เหมือนเดิมเนาะ หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้คนหลายคนใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือน ไม่เคยมีเงินพอใช้ คือพวกเขาตำหนิเงิน และอะไรก็ตามที่คุณตำหนิจะตีตัวออกห่างจากชีวิตของคุณ อย่าให้เงินเป็นเพียงเป้าหมายชีวิตเพียงเป้าหมายเดียว ตั้งความมั่งคั่ง ความสุข ความสงบ อิสรภาพ และความรัก เป็นเป้าหมายด้วย และอย่าลืมแบ่งปันความรักและความปรารถนาดีให้ผู้อื่น จิตใต้สำนึกรอให้ดอกเบี้ยทบต้นในทุกอย่างที่คุณต้องการอยู่ จบบทที่สิบ มันเป็นสิทธิ์ของคุณที่จะร่ำรวย